วันนี้หลิงจะมาแจกสูตรน้ำมันเขียวที่เหมาะสำหรับคนที่มีอาการเป็นงูสวัดแมลงสัตว์กัดต่อย แมลงมีพิษทั้งหลายที่กัดต่อย ถ้าได้ทาน้ำมันเขียวสูตรเข้มข้น แผลของคุณก็จะแห้งจะหายภายในไม่กี่นาที แต่ถ้าเป็นงูสวัดภายในแค่คืนเดียวคุณก็จะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงแผลจะแห้งขึ้นทันตา วันนี้หลิงจะมาบอกวิธีทำแบบละเอียดยิบยิบทุกขั้นตอนเลยค่ะ แล้วคุณจะได้ทำเองที่บ้านได้ง่ายๆค่ะ ไปดูกันเลย อันนี้นะคะคือตัวยาที่เราได้ครบแล้วนะคะ หลิงใช้สูตร เบญจพิษนะคะ จากอาจารย์ที่หลิงเรียนมานะคะ แต่หลิงจะเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวนะคะ เพิ่มขึ้นมานะ เพราะเบญจะแปลว่าห้านะคะ เบญจพิษนั่นคือ คือแก้พิษทั้งห้านะคะ ก็คือตัวสมุนไพรแก้พิษเนาะ เรามาดูตัวแรกเลยค่ะ ที่เราเห็นนะคะ อันนี้คือตะขาบหินนะคะ และอันที่สองนี่คือสไลด์บางพรตัวผู้ บัวบกนะคะ ตำลึง สไลด์มังพรตัวเมีย แล้วก็ลิ้นงูเห่านะคะ ที่เราเห็นนะคะ อัตราส่วนคืออย่างละหนึ่งส่วนเท่ากันนะคะ หลิงจะทำน้ำมันเยอะนะคะ หลิงจะหลิงเลยใช้อย่างละกิโลนะคะ แต่จะมีตัวหนึ่งคือใช้แค่หนึ่งร้อยประมาณสองร้อยกรัมนะคะ ก็คือตัวโบบกนั่นเอง ตัวแรกที่เราซอยนะคะ ก็คือตัวตำลึงนะคะ ตำลึงเนี่ยมีสรรพคุณนะคะ ช่วยถอนพิษไข้นะคะ ถอนพิษแบบอักเสบอะค่ะ แล้วก็ ตำลึงนะคะ เป็นตัวยาเย็นนะคะ เราก็เลยจะใช้ประมาณใช้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นเสลดพังพรตัวเมียนะคะ เราจะเอาทั้งใบทั้งก้านเลยนะคะ เพราะใบเขาน้อยนะคะ เราคุณสมบัติคล้ายๆกันเลยนะคะ ทั้งใบทั้งก้านสรรพคุณเหมือนเดียวกัน แต่เราต้องหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สรรพคุณของเสลดพังพรเนี่ยนะคะ คือแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ มีฤทธิ์เย็นเหมือนกันนะคะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยสรรพคุณที่เด่นคือช่วยรักษางูสวัดนะคะ หรือว่าไฟลามทุ่งค่ะ ไอ้ตัวนี้นะคะ ถ้าใช้ควบคู่ไปกับเสลดพังพรตัวผู้นะคะ ถือว่าคุณสมบัติฤทธิ์ยาของเขาเนี่ยจะดีเยี่ยมมากเลย ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นลิ้นงูเห่านะคะ เราใบมันจะคล้ายๆกับ เสลดพังพรตัวเมียนะคะ เราจะ ซอยตัวนี้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ สรรพคุณนะคะ แก้แมลงสัตว์กัดต่อยเหมือนกันนะคะ ไอตัวนี้เนี่ยดอกเขาจะสวยนะคะ ดอกจะคล้ายๆงูนะคะ มีเป็นคล้ายๆกับหัวงู ดอกเป็นสีแดงค่ะ ตัวนี้ดอกสวยมากเลยนะคะ แล้วสรรพคุณก็คล้ายๆกับเสลดพังพรตัวผู้ตัวเมียนะคะ ที่เราเอามาใส่เพราะเราจะเสริมฤทธิ์ของเขานะคะ ต่อไปนะคะ ไอตัวนี้คือตะขาบหินนะคะ ตะขาบหินช่วยลดแมลงสัตว์กัดต่อยจำพวกที่มีพิษนะคะ พวกแมงป่องตะขาบนะคะ ไอตัวนี้ก็จะช่วยระงับความเจ็บปวดเหมือนกันนะคะ มันจะช่วยเสริมฤทธิ์เสริมแรงกันนะคะ เรานะคะ เราจะใช้บัวบกนะคะ บัวบกจะมีสรรพคุณคือเขามีฤทธิ์เย็นนะคะ ช่วยแผลที่เป็นแผลไฟไหม้ แผล ผุพอง แผลอักเสบนะคะ เราจะใช้ตัวบัวบกนี้นะคะ ในการระงับความปวดเหมือนกันค่ะ แล้วตัวบัวบกนี้นะคะ ยังมีฤทธิ์พิเศษนะคะ ก็คือการลดรอยแผลเป็นนะคะ น้ำร้อนรั่ว แผลไฟไหม้นะคะ หรือว่าแผลที่เกิดจากแผลผุพองอะไรเนี่ยนะคะ บัวบกก็มีฤทธิ์ช่วยในการ ทำให้ผิวหนังของเรานะคะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ นี่คือเสลดพังพรตัวผู้นะคะ เขาจะมีหนามนะคะ ใบจะเป็นก้านออกสีม่วงนะคะ เราก็จะซอยเขาทั้งก้านเลยนะคะ เพราะใบเขาเล็กเนาะ สรรพคุณเราสามารถใช้ได้ทั้งห้าเลยนะคะ ก็คือรากใบดอกก้านนะคะ ต้นนะคะ ได้หมดเลย เราจะ พยายามซอยเขานะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเขามีหนามนะ หนามมีอย่างนี้เลย แต่สามารถทอดหนามได้เลยนะคะ สรรพคุณนะคะ จะคล้ายๆกับตัว เสลดพังพรตัวเมียนะคะ แต่ตัวนี้จะมีจุดเด่นก็คือเขามีความเชื่อว่าถ้าเราปลูกไว้ในบ้านนะคะ สรรพคุณของเขานะคะ ก็จะช่วยลดพิษงูนะคะ แก้พิษงู งูสวัดนะคะ แก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะฤทธิ์จะแรงกว่าตัวเมียนะคะ จัดการกับสมุนไพรนะคะ เราสามารถใช้การหั่นการซอยการดัดการตัดได้นะคะ เพื่อให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลิงจะไม่ใช้ วิธีปั่นนะคะ เพราะว่าถ้าปั่นแล้วมันจะได้แต่น้ำนะคะ บางคนถามนะคะว่าทำไมถึงไม่ใช้วิธีการปั่นเลยคะ มันจะง่ายและรวดเร็วนะคะ เพราะว่าบางสูตรเนี่ยเขาจะใช้น้ำนะคะ น้ำของ เราจะใช้น้ำที่ปั่นที่คั้นแล้วนะคะ เอาไปทำน้ำมันเขียวนะคะ แต่หลิงไม่ทำนะคะ เพราะว่าการที่เราเอาไปทอดเพื่อให้สารของเขาเนี่ยออกแล้วก็ผสมกับน้ำมันเลยมันจะดีกว่าค่ะ แรกนะคะ ใส่น้ำมันงา หนึ่งพัน ลิตรไปก่อน เอ่อ หนึ่งลิตรไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตั้งไฟกลางกัน แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาสมุนไพรใส่เข้าไปค่ะ ที่เราเลือกใช้น้ำมันงานะคะ เพราะว่าน้ำมันงาเนี่ยสามารถซึมเข้าผิวหนังได้ง่ายนะคะเวลาเอาสมุนไพรไปทอดเนี่ย สมุนไพรจะมีฤทธิ์ที่จะออกตัวยามากกว่าน้ำมันอื่นค่ะ แล้วเราสามารถเอาจะเอา แล้วเราสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ แต่น้ำมันมะพร้าวมันมีราคาค่อนข้างที่จะสูงค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะใช้น้ำมันงานะคะ แต่ถ้าใครจะเอาน้ำมันมะพร้าวมาผสมเพื่อให้ซึมซาบเข้าผิวหนังมากยิ่งขึ้นก็ยังได้ค่ะ เราจะเริ่ม เราจะเริ่มเอาสมุนไพรเข้าไปก่อนนะคะ นี่แบบนี้คือได้แล้วนะคะ คือส่วนมันจะกรอบไปหมดเลย มันจะกรอบไปเลย นะคะนี่ ถ้าเดี๋ยวหลิงจะกรองเอากากนี่ออกนะคะ แล้วหลิงก็จะเอา ส่วนผสมที่เหลือใส่เข้าไปใหม่เนาะ อันนี้นะคะคือตัว น้ำมันเขียวที่เราได้นะคะ ไอ้ตัวนี้จะเป็นออกแบบสีออกจะเข้มข้นมากเลยนะคะ ดูจากสีนะคะ เข้มมากนะคะ ที่สกัดออกมาเนี่ย หนึ่งพัน ลิตรนะคะ เมนทอลเนี่ยหลิงจะใช้ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ก็คือครึ่งลิตรนะคะ เพราะเราใช้สูตรเย็นเนาะ เมนทอลก็คือสูตรเย็น ส่วนการบูรพิมเสนนะคะ จะใช้อย่างละ ห้าสิบ กรัมนะคะ ส่วนน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ จะใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ส่วนน้ำมันสาระแหน่นะคะ ประมาณ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นะคะ ได้ แล้วแต่ความหอมนะคะ ส่วนน้ำมันกานพลูเราจะใช้แค่ สิบ มิลลิลิตร เท่านั้นค่ะ โอเค เรามาผสมกันเลย เราเลือกใช้อุปกรณ์นะคะ ก็คือเป็น ตัวนี้ จะเป็นแก้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะผสมเมนทอล กานพลูพิมเสนเข้าด้วยกัน แล้วก็คนจนให้เขาละลายเลยนะคะ ต้องเตรียมนะคะ ก็คือสลิงนะคะ ก็คือ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ เพราะว่าหลิงจะมาต้องใส่ขวดแก้วนะคะ ขวดแก้วนี้หลิงใช้ขวด ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ และหลิงก็ใช้เป็นหัวจุกแบบนี้เอานะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราใช้เป็นหัวสเปรย์นะคะ มันเป็นน้ำมันเนาะ มันจะไม่สามารถออกได้ ก็คือใช้เป็นหัวจุกหรือว่าหัวลูกกลิ้งนะคะ ใส่แบบนี้จะดีกว่านะคะ จะง่ายกว่าเนาะ ง่ายต่อการใช้ด้วยค่ะ สิบ ห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ใส่ไปเลย นี่พิมเสน อันนี้ อันนี้ในถุงนี้ ในถุงนี้ประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ หลิงก็จะใช้ไปเลย ห้า ห้าร้อยนะคะ ครึ่งกิโล เข้ากันนะคะ เราคนให้ทุกอย่างละลายแล้วนะคะ เราก็จะเอา ตัวน้ำยาเนี่ยนะคะ ใส่ผสมกันไปเลย คนที่เราขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ แบบนี้เลย อย่างนี้จะง่ายกว่านะคะ ถ้าเราใส่สลิงนะคะ มันจะได้ไม่หยดเนาะ นะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็จุกนะคะ ติด